ครับ การตอนของขันทีครับมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกครับคือตัดแค่ส่วนแท่งไส้กรอกนะครับ แต่ก็ยังเหลือลูกชิดบอลเอาไว้นะครับ ขันทีประเภทนี้ครับรูปลักษณ์ภายนอกครับยังเหมือนผู้ชายทุกประการนะครับ ทั้งหนวดเคราน้ำเสียงนะครับ พวกนี้ครับส่วนมากจะเป็นเชลยศึกที่ถูกจับมานะครับ ต้องโดนตอนนะครับเพื่อไม่ให้สืบพันธุ์ได้ และก็ทำงานจับกังในเขตพระราชฐานชั้นนอกเท่านั้นนะครับ ประเภทที่2ครับคือตัดทั้งพวงนะครับไม่เหลือให้งอกนะครับ ทั้งไส้กรอกแล้วก็ชีสบอลนะครับ ขันทีประเภทนี้ครับจะสูญเสียความเป็นชายไปเลยนะครับ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอก และน้ำเสียงก็จะแหลมเล็กเช่นสตรีนะครับ ขันทีประเภทนี้ครับทำงานในเขตพระราชฐานชั้นใน มีโอกาสเจริญก้าวหน้า ฝากชื่อไว้เป็นขันทีมหาราชได้ครับ ขันทีครับปัสสาวะได้ครับ ส่วนปัสสาวะยังไงก็คือจะใช้ท่อครับที่ทำจากโลหะหรือไม้ไผ่นะครับ หรือฟางครับสอดเข้าไปนะครับ เพื่อช่วยใน